สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เราพามาดูรถหยอดข้าวของลุงประเทืองครับ ทดลองขับ ไม่ได้ทำงานจริงครับ ดูการเลี้ยวครับ ยอดเลยครับสวิงสวิงรอบตัว ทำงานได้จริงนะอ้าว เห็นไหม ดูครับ ไปได้ <laughs> ดิฟดิฟดิฟลุงดิฟให้ดูอ่ะ
ไม่มีอะไรมาก ที่ทำงานเนี่ย นี่เข้าหมดแล้ว ในตัว เดินในตัวพร้อม เดินนี่คือตัวหลัก นี่เกียร์สี่ เกียร์สี่ นี่เกียร์ถอย
เกียร์ถอยมีเกียร์ถอยอีกเหรอลุงเอาแล้วล้อมันไม่ตรงอ่ะถอยได้ไหม ล้อไม่ตรงลุง ถอยได้แต่ว่าถอยได้ในระยะสั้นๆไง อ้าว ไป โอ้รถแบบเนี้ยหาดูไม่ได้ในประเทศไทยครับมีที่เดียวใน อุตรดิตถ์ครับ ของลุงประเทืองเขา โอ้20 แถว 4 เมตร เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเขาหยอดยังไง อันนี้มันจะหมุนแล้วก็หยอดลงไปเรื่อย ระบบของลุงแกจะซับซ้อนมาก ดูหยอดดูหยอด อ๋อนี่ โซ่จะไปแล้วอันนี้เริ่มหยอดแล้วไหมลุง
อ๋อหมุนเริ่มหยอดแล้วเนี่ย
โอ้ตัว
หยุด
ระบบ เยอะแยะเลยครับ ระบบการทด สายพานทด อันเนี้ย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะ แกคิดคนเดียวครับ ออกแบบคนเดียว ใช้เครื่อง13แรงเนาะลุงเนาะเครื่อง13แรงเนาะ
13
ลากได้สบายเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวลุงจะเอาไปขึ้นละ เอาไปเก็บ เดี๋ยวต้อง ช่วยโบกรถลุงนี่แหละ ลุงมันชื่ออะไรเนี่ยมันชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่อ
รถหยอดข้าว
รถหยอดข้าว
รถหยอดข้าวนาน้ำต้ม
โอ้หน้าต้ม หนึ่งเดียวใน ประเทศไทยในโลก ไป เราช่วยให้ลุงไปขึ้นไป อันนี้คือดอกยางแกเชื่อมหมดเลยนะ <laughs> เป็นเหล็กครับ ล้อสูงโอ้สูงเหมือนกันครับ อันนี้เราสูง170อันนี้ก็ประมาณ150ถึงไหมเนี่ย ความสูง ดูการดูข้างหลังนะดีไซน์ ป้องกันอันนี้ป้องกันโดนตัวครับล้อจะอยู่ด้านใน
คนจีนนะครับน้ำไม่ลง น้ำไม่ลงอ่ะไม่ลง10 ไร่ถังนึง ไปถึง5 ลิตร 5 ลิตร
ลุงเดี๋ยวโบกรถ ไปขึ้นเทรลเลอร์เลย ดูลุงแก ดูเอวนะ ดูล้อด้านหลังครับเป็นอิสระครับ อันนี้จะถอยไม่ค่อย ได้ไกลเพราะว่าล้อเขาอิสระเห็นไหม เขาจะหมุนไป จะแปลกๆครับโอ้เกียร์สี่ เกียร์สี่ครับ เลย ดูครับครึ่งของทางเลยนะ เนี่ยลาดยางเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยอะ กว้างมากครับ ใช้ระบบโซ่แล้วก็ระบบสายพานครับ ลุงอย่ารถเก็บแล้วครับ เอายางออกให้หน่อย เอาออกเลย ลุงจะขึ้นแบบนี้เลยครับ ขึ้นไหวไหมเนี่ย ที่ขึ้นได้เพราะว่ามีตัวไอ้ดอกยางเนี่ยนะ <laughs> เกาะเหล็กขึ้นเลยครับ เอาปีนเลย แรงมากครับ13แรงอันนี้ แกทดเกียร์ได้สุดยอดมากเลยนะ อ๋อค่อยๆเบาเครื่องครับ ใช้เกียร์ low เหรอ <laughs> slow motion จะขึ้น น่าจะไม่ยากครับ อ้าวขึ้นแล้ว เนี่ยโอ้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  <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
ขึ้นฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ได้หมดได้หมดทั้ง
ขึ้นฝั่งไหนก็ได้เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บ
จะเอาลงยังไงเนี่ย
เวลาลงไปหมดเลย
โน่นดันก็ตู้เลยปั้ง
อ๋อนี่เป็นตัวค้ำ สลักตัวค้ำไม่ให้
ไข่แตกแล้วมั้งอ่ะ ไหนลง
อ่ะเก็บโอ้พับเลยอ่ะ
นี่เลยครับ
คันใหญ่ๆพับมาเลย
พับเหลือนิดเดียวอ่ะ
พับมาที่ได้ไหมติดท่อ ลองพับไปทางนู้น
อ๋อต้องเอารถออกก่อนเอ้ยพับไปฝั่งโน้นเดี๋ยว ไม่พ้น
เพราะว่ามันต้องงัดขึ้นไง
เหล็กกันเลยเหล็ก
โอ้โหอุปกรณ์แก อันนี้ใช้งานได้จริงครับแต่เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานอ้าวยกเนี่ย
โอ้มันจะไปไหนเจ๋ง
หงายแบบนี้เลยเหรอ
ตรงนู้นเหรอ
ง้างหน่อยง้างเดี๋ยว
ง้างไงครับ
ง้างไปอีกที่นึง
ขึ้นอีกที่นึง อ้าวอีกให้มันล็อก
เออ
อยู่แล้วมา
แค่นี้เหรอ
อันนี้ก็
การค้ำครับ
ที่ค้ำของลุง โอ้ที่ขาค้ำด้วย
ขาค้
ขาตั้งไม่รู้มาจากไหนเนี่ย เนี่ยดูสลัก ก็ไม่มีหลุดแน่นอน
นี่
เฮ้ย ลุงชอบใจ
สลักลุงไม่มีหลุด
เอาก็เอว คนอยากยกหาง
อ่ะเดี๋ยวพามาดูป้ายของแกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะ
ถึงมันจะหลุด